จำได้ไหมคะตอนเด็กๆ ที่เวลาเราเรียนภาษาอังกฤษ แล้วพอถึงวันพุธแล้วครูเขาสอนว่า Wednesday แล้วเด็กทุกคนก็จะงงว่าอ่านไงหรอ Wednesday วันนี้มีลิสต์คำมาให้ที่เป็นคำคล้ายๆแบบนี้ เราลองมาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้าง Aspirin, average, business, beverage, camera, Catholic, chocolate, comfortable, desperate, different, every, extraordinary, family, favorite, interesting, memory, miserable, mystery, opera, preference, restaurant, temperature, taught, vegetable, wonderfully. แล้วก็จะมีกลุ่มคำที่จบด้วย ally ทั้งหลาย เช่น basically, practically, naturally มีคำที่แปลกหนึ่งคำคือคำนี้ จะออกเสียงเป็น separate สองพยางค์ถ้าเป็น adjective เช่น I'd like a separate closet. แต่ว่าถ้าเป็น verb ก็จะออกเสียงเป็นสามพยางค์เป็น separate เช่น We need to separate the sisters. แล้วก็มีคำอีกกลุ่มหนึ่งที่ถ้าเป็นในสำเนียงอเมริกัน มันจะออกเสียงสระน้อยมาก คือคำว่า botany, litany, monotony, monotonous อาจจะต้องลองเลือกๆดูว่ามีคำว่าอะไรที่เราใช้บ่อย ลองไปฝึกกันดูนะคะ